ดีค่ะสวัสดีนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็พามาชมลำธารอีกนะคะ ทุกท่านคะ พามาชมลำธารอีกช่วงหนึ่งนะคะ เสียงลำธารอาจจะดังหน่อยนะคะเพื่อนๆยายพามาชมธรรมชาตินะคะ ดู รอบ ลำธารนะคะ ทุกท่านคะ รอบลำธารเราก็มี ดอกไม้ และก็ธรรมชาติเนาะ ดอกไม้ก็ธรรมชาติ แถวนี้ก็ ถ้าเดินขึ้นไปข้างบนอีกก็ มีคนตกปลาอยู่นะคะ แต่ยายก็จะ อยู่ในละแวกนี้เนาะ อยู่ในละแวกนี้ พาชมธรรมชาติอยู่แถวนี้ พาชมธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ เสียงนก เสียงน้ำ เสียง หลายสิ่งหลายอย่าง มีทั้งลมด้วย <laughs> ลมด้วย มาบวกกันเนาะ ตรงนี้ก็มีดอกนะคะ ดอกลูปีน่า ลูปีน่า ถ้าเราอ่านชัดๆ ลูปีน่านะคะ สวยๆงามๆนะคะ วันนี้ก็ แดดก็ไม่ จ้าเท่าไหร่นะคะ แดดอ่อนๆ พอได้ถ่ายภาพให้เห็น ความสวยงามของธรรมชาติเด้อพี่น้องจ๋า ความ สวยงามของธรรมชาติแถวทางนู้นก็เป็นสะพานคนเดินนะคะสะพานคนเดินฝั่งนู้นนะคะ ท่านคะ ยายก็จะจ่อภาพนิ่งๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า จ่อภาพนิ่งๆให้ดู พอทำวนแล้วก็ อาจจะยึกยักยึกยัก จ่อภาพนิ่งๆนะคะ ใจค่อยๆขยับเนาะ ขยับนิดนิดนิดนึงนะคะ อย่าเวียนหัวนะคะ โทษทีนะคะเพื่อนๆ บางครั้งก็ต้องขยับนิดนึง แต่การที่ถ่ายภาพ ตรง ตามลำธารเนาะน้ำมันไหลอยู่แล้วเนาะ น้ำมันไหลอยู่แล้วก็มันก็ไม่ใช่ภาพนิ่งเนาะ ก็ยายก็จะยืนอยู่แล้วก็อาจจะวนนิดนิดนึงนะคะ อาจจะยึกยักยึกยัก พาชม พาชมยึกยักยึกยัก พาดูนะคะ แต่ถ้าเรา ได้ยืนนิ่งๆยายก็ไม่ได้เอาไอ้ ที่ตั้งมาเนาะที่ตั้งกล้องอ่ะ ถ้าเราเอาขาตั้งกล้องมาเราก็จะจับภาพนิ่งให้ดูเฉพาะน้ำตกอย่างเดียว เสียงน้ำตกจะดังดัง ยึกยึกยักยัก <laughs> จุกกระจักตามภาษา มือสมัครเล่น ตามมาภาษามือสมัครเล่นเด้อพี่น้องจ๋า เสียงก็ดัง ยาย ทำคลิปยายชอบปิดเสียงเนาะ คลิปนี้ก็จะเปิดเสียงให้ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ ก็ใครไม่ชอบก็คอมเมนต์มาบอกเด้อว่าเสียงหนวกหูจังยาย เสียงหนวกหูจังนะคะ นี่ก็เสียงดัง เป็นเสียงธรรมชาติยายก็ไปดูเพื่อนๆหลายๆท่านเนาะก็ไม่ ปิดเสียงเนาะ ไม่ปิดเสียงปล่อยให้เสียงเป็นธรรมชาติยายก็ลองปล่อยมั่ง เผื่อ FC คนไหนจะชอบแบบนี้ ชอบไหมคะ <laughs> ก็ฟังเสียงธรรมชาติ ก็ฟังเสียงธรรมชาติพาชมธรรมชาติเลยยาย ตอนช่วงนี้ก็ไม่ได้เอาเสียงพิณลงนะคะเพื่อนๆยายพยายามจะ อธิบายเนาะเผื่อจะมีเพื่อนๆที่ชอบดูเนาะ อยากจะฟัง คำอธิบายเพราะยายก็ ลงเสียงพิณไปก็เงียบเนาะ FC ก็ มาดูให้กันนิดๆหน่อยๆมีแต่เพื่อนๆที่ใกล้ชิด มีแต่เพื่อนๆที่ใกล้ชิดนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะในช่วงนี้ มีวิวทิวทัศน์ให้ดูอีกหน่อยก็พอพ้นดอกไม้ไม่มีดอกไม้แล้วก็ จะคลิปอาจจะน้อยลงเพราะว่า ไม่มีอะไรเสนอนำเสนอนะคะทุกท่านค่ะ <laughs> ก็มีการเก็บเห็ด พอเลยหน้าเก็บเห็ด ไปก็จะรอถ่ายแสงเหนือ ช่วงนี้นะเดินไปตรงไหนก็โอเคเด้อเพื่อนๆ ประเทศไอซ์แลนด์สวยงามอยู่ตรงช่วงนี้ มองไปตรงไหนเห็นดอกไม้ เป็นเพราะคนชอบหรือเปล่ายายเป็นคนชอบดอกไม้เนาะยายก็นำเสนอดอกไม้ ดอกไม้ลำธาร ไหนๆเราก็มาแล้วอยู่นิ่งๆอยู่แถวนี้เลย พอได้สัก8-9 นาทีก็กลับบ้าน ยายก็เดินเลยพี่น้องจ๋า ถ่าย ไป ลำธารเสร็จยายก็เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ่ายเฉพาะไอ้ตรงที่เราต้องการมาถ่ายเนาะ ไปนำเสนอ ความสวยงาม อลังการ <laughs> ธรรมชาติที่แท้จริง ธรรมชาติที่แท้จริงใครรักธรรมชาติบ้างเอ่ย ใครรักธรรมชาติบ้างคะ ก็หลายท่านอาจจะแปลกนะ คลิปยายแต่ละคลิปไม่มีใครอยู่เลย <laughs> ยายไม่ถ่ายเอาคนเด้อพี่น้องจ้า อาจจะถ่ายเป็นบางครั้งเด้อที่จะมีคนอ่ะ ก็เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะมีงานเกี่ยวกับ ประมงเนาะ ประมง งานประมงที่ประเทศไอซ์แลนด์เนาะ แล้วก็ป๋าก็จะพายายไปที่นอกเมือง นอกเมืองเลย มันเป็นแบบ อำเภอเล็กๆเนาะ อำเภอเล็กๆ อำเภอเล็กๆ เขาก็มี การจัด งานประมง เพราะว่า ในเขต โซลิทอปนะเขามี เรือ เขามีเรือหาปลา เขาก็จัดเป็นงานประมง จะไปดูปลา ไปดู คนในชุมชนเขาก็นิดนึงนะคะ อันนี้ยายก็มาที่ ท่าเรือนะคะเพื่อนๆ พามาชมเรือ เรือสำราญใหญ่นะคะ เพราะว่าจับภาพนิ่งเด้อ เพราะว่าเรือเขามาจอดไว้เฉยๆ น้ำก็แห้งเยอะนั่นเนี่ย น้ำแห้งเยอะมากเลย ปกติแล้วมาแล้วน้ำจะท่วมสูงอยู่ น้ำวันนี้ทำไมลดลงเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้นะ ยายก็ไม่รู้เหมือนกันเด้อพี่น้องจ๋า พามาชม ผ่านมาก็เลยแวะมาดูว่ามีเรือจอดไหม เพราะว่าตรงนี้มันหาที่จอดรถยาก ตอนนี้เรือเขาจอดรอ นักท่องเที่ยวออกไปเที่ยวเด้อ นักท่องเที่ยวเขาก็ มีรถบัส มารับไปเที่ยว เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็กลับมานอนที่เรือ นักท่องเที่ยว เรือเขาจะมาจอด บางครั้งเรือมาจอดสองลำนะ ตรงนี้บางทีก็มีสองลำ อันตอนนี้ก็มีอยู่ลำหนึ่ง วันนี้เจอลำหนึ่ง แต่น้ำแห้งเกิน น้ำแห้งเกิน ได้ผ่านมาก็เลยแวะมาถ่าย ท่าเรือไอ้ตรงนี้มันก็อยู่ในเขต เรยาวิกแหละ แต่ว่ามัน โน้มมาทาง ไอ้นี้นิดนึง เขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเนาะ มันออกมาทางชานเมืองนิดนึง ทางชานเมือง มาอยู่มาติดกับที่เขา ขนส่งเนาะเหมือนกับเรือที่เขาส่งสินค้ามันอยู่ใกล้ๆกัน โอเคนะคะ ทุกท่านคะยายก็พามาชมประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามยายขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะคิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความปรารถนานะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง มีคู่ครองก็ขอให้รักกันตลอดไปนะคะบ๊ายบาย พบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย